สวัสดีนะคะ ตอนนี้คุณป้าอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ นั่งนั่งเยอะเก้าอี้พัง มาซื้อเก้าอี้ใหม่ เดี๋ยวจะพาชมร้านขายเก้าอี้นะที่มาเลเซียนะคะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ เฝ้าบ้าน นั่งจนเก้าอี้พัง เดี๋ยวมามาดูในร้านนะคะ ว่าราคาแพงหรือเปล่าเหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวคุณป้าพาดูนะคะ แต่ละร้านแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะ ที่นี่ประเทศมาเลเซียนะจ๊ะ ที่นี่เขาก็จะขายเป็นพวกเก้าอี้สำนักงานออฟฟิศอย่างนี้นะคะ มีแต่อันสวยๆ แต่ว่าราคาก็ไม่สวย ถ้าแบบนี้ก็ โอ้ห้าร้อยกว่านะนี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บ้านเราก็สี่พัน สามพัน สี่พันอ่ะเนาะ สี่พันกว่าบาทอยู่ อันนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์จ้า อยู่ใกล้ๆบ้านคุณป้านี่แหละ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าเขาให้ไม่ให้ออกจากบ้าน พอดีนั่งจนเก้าอี้หัก พามาดูเก้าอี้นั่งนะคะ ที่มาเลเซีย เก้าอี้สำนักงานเนาะ นั่งออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ ราคามันแพงอยู่ อันนี้สี่ร้อย รุ่นนี้สี่ร้อยเก้าสิบห้า นี่นะคะ พาเดินดูร้านขายเก้าอี้ อันนี้จะเป็นร้านขายพวกเก้าอี้ออฟฟิศสำนักงานนะคะ ของ เอเปกเฟอร์นิเจอร์เนาะ ใกล้ๆบ้านคุณป้านี่แหละ แบกไปเองก็จะถูก ราคาแพงก็มีนะ อันนี้เป็นพัน อันนี้พันเหรียญรุ่นเนี้ย รุ่นนี้พันเหรียญ พันเหรียญบ้านเราก็เจ็ดพันอยู่ เจ็ดพันกว่าบาท แต่ค่าเงินไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เก้าอี้นะคะ ที่มาเลเซียขายที่ประเทศมาเลเซียในเมือง เค แอล โอ้ อันนี้ก็สวย อันนี้คงจะแพงรุ่นนี้ เดี๋ยวดูแล้วค่ะ อ้าว ปังหวอโจ้ โอ้ อันนี้สองพันเหรียญ หมื่นเจ็ดนะรุ่นเนี้ย สวยสวยสวย มีแต่ตัวสวยๆอยู่แต่ว่ามันแพงราคาเนาะ แต่ว่าคุณป้ามาซื้อนี่ไม่เอาแพงหรอกเอาพอนั่งได้นี่เอารุ่นนี้ รุ่นนี้ราคาถูกสุดละ เอาพอนั่งได้这这个那个呃多少啊？
嗯？
那个多少？那个还没有货多少啊？
啊？什么？
还没有货多少啊？
还没有货？
嗯，那个多少？
这个啊，
啊，那个ใช่
呃，二零三点五。
อ๋อ อันนี้ถ้ายังไม่ลดราคา สองร้อย สองร้อยกว่าที่คุณป้าซื้อ อันนี้เขาลดราคาให้แล้วสองร้อยเหรียญ ก็ประมาณ พันเจ็ดอยู่เด้อ เอาพอนั่งได้ด้วยนี่ เขาก็จะประกอบให้ นี่คนขาย นี่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอ้ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ถ้าใหญ่หน่อยก็ ที่ที่นั่งกว้างหน่อยก็ราคาแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบเหรียญ อันนี้แปดร้อยแปดสิบจ้า นี่สีเขียวก็สวย แต่ว่ามัน มืดนะเนาะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูเขาทำอันนี้ให้คุณป้าก่อน คุณป้าเอารุ่นนี้แหละ หิ้วไปเองนะนี่ หิ้วไปเองนี่ สองร้อยเหรียญ ถ้าเขาเอาไปส่งเขาก็จะคิดแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะเนาะ นี่ เขาก็จะทำให้เรียบร้อย โอ้ รุ่นนี้ก็สวย ดู ดูไปเรื่อยๆ ดูรุ่นนี้ นี่เหรอ อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญ โอ้ ตัวละหมื่นนะ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็ตัวละหมื่นนะคะ รุ่นเนี้ย อืม
这里是三，
อ่า
这个
ลง อันนี้เขาสอนวิธีเขากลัวเราทำไม่เป็น
啊三啊，
โอเค
对，这个啊是 lock 啊，你是你可以 lock 的，
อ่า
是进去是 lock
ล็อกได้
啊，没有进去是这个你可以。
อ่าเอะ อืม เอ็นไปข้างหลังได้ ล็อกได้ ฮาวเดียว
到了。
อืม เนี่ยเขาก็เอา ทำให้เรียบร้อย โอเคล่ะ
啊
การันตีเอ่ออีเนียน่ะ
啊，一年 warranty，你再下。
อ๋อ โอเค เดี๋ยวคุณป้าก็จะเอาเก้าอี้กลับบ้าน เอาไปเองอยู่ใกล้ๆบ้าน มาเองเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้าน ซื้อไม่แพงเอาพอนั่งได้ไม่ได้ไปไหน นั่งจนเก้าอี้พัง เอาพอนั่งได้นะคะ ก็ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามารับชมคุณป้านะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณป้าด้วยนะ